ครับก็คลิปนี้ตั้งใจทำเป็นคลิปสั้นๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพืชนะครับไม้ประดับบ้านหรือว่าไม้มงคลนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องต้นหมากนะครับ ก็เป็นไม้มงคลที่เอาไว้ประดับตกแต่งบ้านนะครับให้ความสวยงามแล้วก็มีความเป็นสิริมงคลตามความเชื่ออีกด้วยนะฮะ จะเห็นว่า บ้านหลังนี้นะครับมีการปลูกต้นหมากตั้งแต่ทิว แนวรั้วหน้าบ้านนะครับ จนกระทั่งเข้าไปถึงยังกลางบริเวณตัวบ้าน นะครับ ต้นหมากก็มีความสวยงามนะครับแตกกิ่งแตกใบออกลูกดกมากมายนะครับ หมากเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่าจะ ทำให้คนที่บ้านน่ะแลดูมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีน้ำใจ ให้กับคนที่มาเที่ยว นะครับหรือว่าแขกที่มาเยือนที่บ้านนะครับ นอกจากนี้ใบของต้นหมากและตัวต้นหมากยังมีความสวยงามแตกกิ่งแตกใบออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วยังมีความสวยงามดูร่มรื่นน่าอยู่อีกด้วยนะครับ นะครับ